โอเค สวัสดีทุกคนที่เผลอเข้ามาดูช่องเรานะทุกคน ก็ใครที่เปิดเข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้หน่อยก็ได้อย่าเพิ่งกดติดตามก็ได้นะ ก็ขอแค่กดไลค์ให้เราขึ้นนะ วันนี้เราก็จะมาเล่นฟีฟายในโหมด 4v4 จัดอันดับนะทุกคน ก็เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปเล่นก็เหมือนเดิมแหละรับของก่อนละกัน มีอะไรเข้ามา โอ้นี่หมูเด้งนี่ว่า โอเค อะไรนี่ว้าว19 บาท แต่ว่าเราไม่ซื้อหรอก <laughs> 19 บาทแม่งเงินยังไม่มีตอนเนี้ยไหนซิยังทุ่มไม่ได้ โอเค ไปเล่นกันเลย วันนี้จะได้ขึ้นไดมอนด์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคน ก็ไปดูกัน โอเค มาแล้วเราไม่ต้องแบบตัดออกเลยนะ เล่นเสร็จแล้วก็ลงแม่งเลยอย่างนั้นแหละ สไตล์เราคือเล่นเสร็จลงแม่งเลย ไม่ต้องตบแม่
In virtual reality.
ไม่ต้องตัดตรงตัดต่อจะมาตรงมาตดอะไรละเกินไป ถ้าเล่นไม่เก่งก็ขออภัยด้วยนะถุยถ้าเล่นไม่เก่งก็ขออภัยด้วยนะทุกคนพอดีว่าโทรศัพท์เรารวนแล้วก็ค้างด้วยนะทุกคนไปเนี่ยแบบเนี้ยมันก็ไม่รวนหรอกเดี๋ยวเจอคนอ่ะมันจะรวนนั่นแหละเราขอพันยาก่อนนะไกลขึ้นมาแล้วก็ยิงเลย แต่มันคงไม่ขึ้นมาหรอกอุ้ยตกตายแท้กู
Help me! Thanks.
ลุยเชียขอพันยาก่อนนะ
Help me!
โอ้ยไม่ไหวว่ะ โคตรเก่งอะ <laughs> แล้วช็อตที่เก่งคือแบบเงียบเลยนะ เงียบโคตรเงียบ เห็นไหมมันรวน โทรศัพท์แม่งรวนเลย
I can take you all by myself.
ไม่ค่อยจะได้เลย
I need nobody. Let's go again.
เราสิหันไปเล่น Minecraft แบบเต็มตัวดีไหมทุกคน หรือว่าจะเล่นสลับกัน ก็ยังไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรดี จุดมุ่งหมายปลายทาง วันนี้เราก็จะมีอัดคลิปประมาณสัก 3-4 คลิป แล้วก็ลงทีเดียวเลยนะ เพราะว่าเราต้องขยันทำคลิป เพราะว่าคนดูไม่จบ ถ้าคนดูจบอ่ะ มันก็จะดีมาก ว่าใครยิงวะ ใช่ไหม
Help me!
เฮ้ยมันชุบกัน
Thanks.
มันชุบกันละ
Double kill.
ไม่เป็นไรทุกคนเราสามารถเอาใหม่ได้ เอาเปิดเอ้ยด่านนี้มีลูกมีซองยาวด้วยเหรอวะ เดี๋ยวดูกันนะทุกคน
I can take you all by myself.
โอ้ มี แฮะ
I need nobody.
งั้นเดี๋ยวลอง
Let's go again.
เดี๋ยวลอง
Need equipment.
คือทุกคนเราเป็นผู้หญิงเราไม่ใช่ผู้ชายนะ แค่ชอบเล่นตัวละครผู้ชายครับ พอดีว่าผมก็เป็นผู้หญิงแหละครับ เอ้ยไม่ใช่ ผมก็เป็นผู้ชายแล้วครับ พอดีว่าเสียงผมเหมือนผู้หญิงเฉยๆครับ ก็นั่นแหละครับ <laughs> โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมให้ทุกคนดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะโอเคครับ เราก็ได้1ตัวแล้วนะครับ โอ้ย ทุกคน มันคืออะไรตะกี้เนี่ยจอมสะบัดเอง แม่งเอ้ย ไม่น่าห่วงชุบเพื่อนเลยบ้าทีนี้ใครตายตรงตีนเรา เราจะไม่ชุบ เราจะไม่ชุบใครทั้งนั้น แล้วเพื่อนเล่นสไนอย่างนี้ ขอให้เล่นได้นะจ๊ะ เราไปดูคน โอ้โห นี่คนนี้ก็ดีอยู่นะ เอาเลย คนนี้ก็เหมือนเอ๋ยอยู่นะ
Help me!
แต่เพื่อนทำดีที่สุดแล้ว เราก็จะไม่ว่าเธอนะ อะไรนะ ก็ไม่เป็นไรอะครับก็แค่3-0เอง มัน จะเป็นอะไรไป
I can take you all by myself. I need nobody. Let's go again.
เดี๋ยวเราก็นำได้ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ เพื่อนเดี๋ยวเราก็ชนะใช่ไหม โอ้ยใครจะไปชนะ ดูสิ3-0ใครไปชนะวะ เอ๊ะมันก็ต้องชนะได้สิเพื่อน ไปเดี๋ยวเราแบกเจ้าเอง เหม็นบ้ามึงจะแบกกูนั้น เออกูจะแบกมึงเองกูพูดคนเดียวกูเนี่ยทับจะบ้านะ ไปเด้ โอ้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  เราไม่บุกนะทุกคนให้เขาบุกเรามาเอง จะบุกดีวะ
First blood.
Help me! Help me!
เฮ้ยเป็นตาชนะอยู่นะส่ง สวย สวยเลยเราบอกแล้วว่าเราชนะเพื่อนเธอไม่เชื่อเราได้จังได้
Thanks.
I can take you all by myself. I need nobody. Let's go again.
แล้วก็จะอัพปืน เห็นไหมยิงสองนัดก็ตายแล้วคนอะไรวะเนี่ยเจอปืนกูไปสองนัดก็กระแจ๊ดแอดเลยสินะ ตอนนี้เราก็ไม่ได้ซื้อปืนนะทุกคนซื้ออะไรกระจ๊อกกระแจ๊กหมดแล้ว มึงมาดิ อุ้ยมามามา
Help me!
โอ้โหเพื่อนยิงตั้งสองตัวแล้วโอ้โหมันชุบกันอีกมึงรีบไปซ้ำมันเลยมึงรีบไปซ้ำมันเลย เพื่อนมึงรีบซ้ำมันดิ เห็นไหมให้ตายเถอะยิงแม่งเลยก็เหมือนไม่ได้คิวครับ เจอลาดไปหลายตัวแล้วเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มันชุบกันไปหลายตัวแล้วแต่ว่าเรายิงได้นะ
Triple kill.
โอเคอย่างน้อยก็ชนะ ขอแค่เธอชนะก็พอนะเพื่อน
I can take you all by myself. I need nobody. Let's go again.
Need equipment.
ขอหน่อยก็ดีนะ
Resources here. Resources here.
ปืนนี้ก็ดี
Thanks.
สวยเพื่อน ดู damage เราดิ เท่าไหร่1,700แต่ว่ายิงได้ตัวเดียว แต่จริงยิงได้หลายตัวนะ
Help me!
First blood.
เออ ขอชนะเพื่อน ข้าขอให้เจ้าชนะ ใต้วอเว้ยใต้วอขอโทษว่ะเพื่อนเฮ้ยเราแพ้แน่นอนว่ะ 3-1ไม่ไหวแล้ว
Double kill.
เฮ้ยหรือว่ามันจะไหววะ สวยเลยเพื่อนไม่ต้องมาชุบนะ
Triple kill.
เพื่อนแล้วขอเราเว้ยอีกแค่ดาวเดียวเราก็จะขึ้นไดมอนด์ละเพื่อน ช่วงนี้ก็เล่นเออๆหน่อย ไม่รู้เป็นไร กี่ทีแล้ววะ โอ้10 นาทีแล้วนี่คือ skill อะไร
Double kill.
ไปเลยเพื่อนวงอยู่ข้างใน เอาให้ได้ป่ะเพื่อนไอ้นี่มันกระจอก
Triple kill.
สวย ไอ้เนี่ยมันกระจอก เจอยิงไปสองนัดแม่งก็สลบแล้วตอนนั้นอะแต่ว่าเรากระจอกกว่า <laughs> เพื่อนแม่งเก็บสามเมื่อกี้เนี่ยโคตรเจ๋วโคตรเจ๋งเฮ้ยเรามีเงินอีกนี่หว่าเราก็ซื้อปืนอะไรก็ได้นะปืนอะไรวะไม่รู้อะซื้อแมงมั่วก็เผื่อจะเป็นลมกลางอากาศนะ
First blood.
เราว่ามันต้องมาตรงนี้แน่ๆเลย โอ้ย จะลงไปก็ลงไม่ได้ สวย
Double kill.
สวย
Triple kill.
ทุกคนเราก็ชนะ โคตรแม่งหวาดเสียวไอ้เหี้ย ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะแล้วก็กดไลค์กันมาเยอะๆด้วยนะ ก็ไปละ โอ้ยขึ้นได้มากแล้ว แล้วก็เหลือแดง
Right, I'm the game champ. <laughs> Old news.
ไปละไปละไปละ